สวัสดีครับ วันนี้ทาง TK Car Auto จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถกระบะ Mazda BT-50 หลายท่านคงจะทราบกันอยู่แล้วว่า Mazda จะยุติการพัฒนารถกระบะร่วมกับ Ford และหันมาจับมือกับ Isuzu CarAdvice.com เว็บไซต์ยานยนต์ในออสเตรเลีย รายงานข่าวเกี่ยวกับ Mazda ที่กำลังจะเปิดตัวโฉมใหม่ในแดนออสซี่ โดยวิพากษ์วิจารณ์ดูเหมือนว่าภาพดีไซน์ที่หลุดออกมา มีรูปลักษณ์คล้ายกับ Isuzu D-Max ย้อนกลับไปก่อนที่จะมีการระบาดของเชื้อโควิด Mazda เคยประกาศว่าจะมีการเปิดตัว Mazda BT-50 โฉมใหม่ในปีนี้ ล่าสุดมีการอัปเดตว่าสามารถนำ Mazda BT-50 รุ่นใหม่เข้าโชว์รูมได้เลยในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดด้วย สำหรับ Mazda BT-50 ได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2011 โดยเป็นการร่วมมือกันพัฒนาระหว่าง Ford กับ Mazda โดยเป็นการแชร์เทคโนโลยีร่วมกันระหว่างรถกระบะ และผลิตในโรงงานเดียวกันเพื่อเป็นการลดต้นทุน ซึ่งก็คือโรงงาน Auto Alliance Thailand หรือ AAT ซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard จังหวัดระยอง และเมื่อปี 2019 มีการเจรจายุติสายการผลิตร่วมกับ Ford ที่โรงงาน AAT โดยมีการวางแผนทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านบาทเพื่อปรับปรุงโรงงาน และจะย้ายไปร่วมสายการผลิตกับ Isuzu อีกด้วย สาเหตุที่ Mazda ยอมจบความสัมพันธ์กับ Ford ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 48 ปี มาจากความต้องการที่จะเปลี่ยน Infotainment กระจังหน้า และกันชนทั้งหมด เพื่อเร่งให้ทันการเปิดตัวของ Isuzu D-Max ในต่างประเทศอย่างออสเตรเลีย ขณะที่ Ford Ranger ไม่มีแผนการจะเปิดตลาดแต่อย่างใดในปี 2020 และนี่คือสาเหตุที่ Mazda BT-50 ตัวใหม่ อาจจะมีความคล้ายกับ Isuzu D-Max ทั้งในเรื่องของโครงสร้าง และเทคโนโลยีภายในบางอย่างอีกด้วย แม้แต่เทคโนโลยี MZD Connect ของทาง Mazda ก็อาจจะไม่ปรากฏใน BT-50 ตัวใหม่ แต่อาจจะกลายเป็นอะไรที่คล้ายๆกับ Isuzu D-Max ตัวใหม่ก็ได้ ในส่วนของเครื่องยนต์ ต้องจับตาดูกันอีกทีว่าจะแตกต่างกันขนาดไหน เพราะช่วงเวลาการเปิดตัวของ Mazda BT-50 ตัวใหม่ และ All New Isuzu D-Max อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมี Toyota Hilux ที่ยังซุ่มเงียบอยู่ และในปี 2021 ก็จะถึงคิวของ Ford Ranger เพื่อนเก่าออกมาทำตลาดบ้าง ซึ่งอาจจะบอกได้ว่า ถ้า Mazda สร้างความแตกต่างไม่ได้ งานนี้ Mazda เหนื่อยแน่นอน ขอบคุณข้อมูลจาก caradvice.com